นี้วันเสาร์ที่สองนะเรามาดูดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันค่ะการงานค่ะต้องเข้มแข็งอดทนรวมถึงมีความเชื่อมั่นในตนเองทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานส่วนตัวจะมีบุคคลเก่าๆที่เคยร่วมงานกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกค้าเก่าติดต่อกลับมาเพื่อนคนรู้จักที่เคยพัดพรากกันไปก็จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะส่วนเรื่องของการเงินมีความมั่นใจว่าหาเงินได้แล้วก็หาได้จริงๆค่ะต่อว่ารายจ่ายเนี่ยเยอะเพราะต้องแบกภาระของทุกคนส่วนเรื่องของความรักได้พบรักกับคนที่เคยพัดพรากจากกันไปจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งใครที่เคยทะเลาะมีปากเสียงกันมีการขัดแย้งก็จะให้อภัยกันคนโสดจะพบรักกับคนที่มีอายุน้อยนิสัยเจ้าอารมณ์สักนิดหนึ่งแต่ก็รักค่ะส่วนเรื่องของสุขภาพใครที่มีโรคประจำตัวช่วงนี้ต้องหมั่นดูแลตัวเองเป็นพิเศษการทานยาหรือทำตามที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัดนะคะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์การงานมองหาอะไรใหม่ๆเพื่อเพิ่มความรู้ไม่หยุดนิ่งค่ะการงานโดดเด่นนะคะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่คอยที่จะสนับสนุนรวมถึงการทำงานควบคู่กันกับงานประจำและงานเสริมการลงทุนอะไรเพิ่มนะคะมีลูกค้าอยู่ตลอดเวลาค่ะส่วนเรื่องของการเงินหาเงินได้ตลอดในช่วงนี้มีการโอนเงินมัดจำหรือว่าสั่งออเดอร์ล่วงหน้าหลายสัปดาห์รายได้ดีแต่ก็ใช้เยอะเพราะมันเป็นเงินหมุนแต่ไม่ต้องกลัวอดนะคะเพราะว่ามีเงินเข้าตลอดมีโชคลาภจากหมายเลขโทรศัพท์เสี่ยงโชคได้ค่ะส่วนเรื่องของความรักระวังการนอกใจรวมถึงมองหาใครใหม่ๆควบคู่กับคนที่เราคบอยู่นะคะในเรื่องของความรักจะมีความเบื่อคนรักซ่อนอยู่แต่ก็รักจึงมักจะเกิดแทรกซ้อนได้นะคะระวังรักแทรกซ้อนค่ะสำหรับสุขภาพนะคะจุกเสียดนะคะก็เพราะรวมถึงความดันในช่วงนี้อายุมากต้องระวังเอาใจใส่เป็นพิเศษนะคะเกิดวันอังคารนะคะของวันเสาร์ที่สองเนี่ยเป็นอย่างไรคะการเงินค่ะใจบุญตลอดนึกถึงแต่คนอื่นมาก่อนตนเองอยู่เสมอเลยในช่วงนี้นะคะแต่ก็มีความสุขเพราะว่าเป็นผู้ให้ท่องเอาไว้ในใจนะคะการงานคนที่มีปัญหาอุปสรรคอะไรในช่วงนี้จะหลุดพ้นจากปัญหาทุกๆอย่างเลยการได้รับความยุติธรรมรวมถึงหมดเวรหมดกรรมที่เคยลำบากค่ะ คนที่เป็นคดีความจะถูกยกฟ้องค่ะส่วนเรื่องของการเงินเอาตัวรอดติดขัดอะไรจะมีคนช่วยเหลือ ในช่วงค่ำจะมีคนโอนเงินให้ค่ะหรือใครที่เป็นหนี้ก็จะนำมาใช้มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญใบเซยมซีใบอนุโมทนาบัตรนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักแท้มีความสุขรวมถึงใครที่มีปัญหาขัดแย้งกันมาจะคืนดีกันค่ะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วจะได้รับข่าวดีจากลูกหลานและก็บริวารนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพดูแลเอาใจใส่ตนเองเป็นพิเศษค่ะคนเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นค่ะวันพุธกลางวันนะคะของนะคะการงาน มีความสุขมากไม่ว่าจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จค่ะดวงดีเกี่ยวข้องกับงานนะคะมีคนที่จะสนับสนุนค่ะค้าขายก็ได้ดีนะคะบางคนจะได้เดินทางไปเที่ยวในวันนี้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่ทำงานส่วนตัวก็หาเวลาไปเที่ยวบ้างนะคะส่วนเรื่องของการเงินดวงดีมาก่อนเลยมีโชคมีลาภดวงเฮงหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองรู้จักค่าของเงินค่ะประหยัดมัธยัสถ์รวมถึงการออมนะคะการออมเป็นทรัพย์สินและก็อสังหาริมทรัพย์นะคะส่วนเรื่องของความรักคนรักทั้งข่มขู่ไม่รู้ทำไมช่วงนี้ดุจังค้นทุกอย่างค่ะโทรศัพท์มือถือรวมถึง Facebook แล้วก็ ไลน์ คุยกับใครบ้างไหมอย่าให้รู้นะคะคนโสดก็จะพบรักกับผู้ใหญ่ใจดีมีลูกติดแต่เข้ากันได้เพราะว่ามีเงินมีทองแล้วก็เขาก็รักเราด้วยนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพห้ามเจ็บห้ามป่วยบอกกับตัวเองอยู่ตลอดส่วนเรื่องของคนเจ็บป่วยนะคะอยู่ๆก็จะมีคนมาดูแลแล้วก็แข็งแรงขึ้นค่ะคนเกิดวันพุธกลางคืนค่ะการงานทำแต่งานต้องกระตือรือร้นนะคะตื่นแต่เช้ายันมืดยันค่ำแต่ก็ทำได้ดีที่สุดทำงานสากกะเบือยันเรือรบแถมยังต้องมาหาอะไรทำเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นแรงดึงดูดให้กับลูกค้าอยู่ตลอดนะคะไม่ยอมอยู่เฉยๆเลยจะดีเป็นพิเศษสำหรับใครที่ทำเกี่ยวข้องกับการค้าขายออนไลน์ค่ะส่วนเรื่องของการเงินได้มาจ่ายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนรวมถึงการลงทุนต้องพึ่งสถาบันการเงินนะคะหรือการเงินของคนที่มีรักค่ะแล้วก็ห่วงใยเราเนี่ยนำมาช่วยเหลือนะคะความรักคนรักเป็นอะไรก็ไม่รู้หึงหวงง่ายรวมถึงเจ้าอารมณ์แล้วคุยกับใครก็ชอบที่จะซักถามอยู่เสมอว่าเขาเป็นใครคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบรักกับคนที่มีเจ้าของแล้วก็ต้องทำใจรวมถึงการตัดใจทำไม่อยากมีปัญหานะคะส่วนเรื่องของสุขภาพจุกเสียดในกระเพาะอยู่ตลอดรวมถึงผู้หญิงมักจะเกี่ยวข้องกับการที่สุขภาพให้ไปตรวจมะเร็งมดลูกนะคะผู้ชายก็ต้องระวังเกี่ยวกับลูกอัณฑะและอวัยวะเพศคนที่เกิดวันพฤหัสบดีของวันเสาร์ที่สองนี้นะคะในเรื่องของการงานนะคะมีการแข่งขันสูงมากค่ะในเรื่องการงานไม่ว่าจะทำอะไรกันอยู่แต่ก็สู้ไม่ถอยนะคะมีความมั่นคงค่ะแล้วก็เพียรพยายามรวมถึงจะได้งานใหม่สำหรับใครบางคนตำแหน่งหน้าที่จะไปได้ดีมากค่ะได้กัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือค่ะส่วนเรื่องของการเงินใช้จ่ายเยอะมีข้าวของต้องเสียซ่อมต้องแก้ไขอยู่ตลอดค่ะรวมถึงการซื้อของใหม่ไม่อยากจะเสียเงินค่าซ่อมอีกแล้วตัดใจค่ะเรื่องของความรักค่ะคนโสดจะพบรักกับคนที่มีอายุน้อยหน้าตาดีคนที่มีครอบครัวจะเดินทางแบบกระทันหันไปเที่ยวนอนค้างคืนพร้อมกับครอบครัวมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้สำหรับใครที่อยากจะมีลูกนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะเน้นความสวยความงามศัลยกรรมมีโอกาสผ่าตัดเปลี่ยนแปลงแต่จะดีขึ้นแล้วก็โดดเด่นเป็นพิเศษนะคะวันศุกร์นะคะดวงวันเสาร์ที่สองนี้เป็นอย่างไรในเรื่องของการงานมีความมุ่งมั่นค่ะแล้วก็ตั้งใจในการทำงานยิ่งดวงดีมีโชคมีลาภที่ผ่านมานั้นนะคะวันนี้มีโชคกับงานตั้งแต่บ่ายๆไปงานจะดีค่ะเดินลูกค้าดีๆมีมาตลอดใครสมัครงานเอาไว้ก็จะได้งานค่ะส่วนเรื่องของการเงินมีทรัพย์สินที่อยากจะได้อยากจะซื้อ การเดินเรื่องผ่านทุกอย่าง ติดต่อธนาคารใบเสร็จใบบินบัตรคิวจะให้โชคลาภค่ะ ส่วนเรื่องของความรักจะพาครอบครัวไปเที่ยวโดยที่จะไม่คาดคิดเลยนะคะ ก็ปุบปับก็จะคิดว่าจะไปกันเลยนะคะ คนรักมีงานใหญ่จะเข้ามา มีเลี้ยงฉลองกันนิดหน่อย คนโสดระวังไปหลงรักคนที่มีเจ้าของนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ ผื่นคัน การปวดเมื่อยตามร่างกาย เดินทางไปไหน ควรมียาติดกระเป๋าไว้ เกิดวันเสาร์นะคะ ของวันที่สองวันนี้ การงานจะได้ดีเป็นพิเศษต้องอาศัยคำพูดคำเจรจารวมถึงกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือค่ะ มีการเดินทางไกลพักผ่อนท่องเที่ยวพร้อมกับทำงานไปด้วยนะคะ จะดีเป็นพิเศษเลยสำหรับคนที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆนะคะ อาหารรวมถึงของมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อจะมีลูกค้าแบบปากต่อปากบอกต่อกันเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินใจดีมีน้ำใจอยู่ตลอดชอบช่วยเหลือค่ะ ไปไหนไม่ชอบเอาเปรียบใคร ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนควักกระเป๋าเลี้ยงเขา แต่ก็ไม่มีเงินเข้าเลยนะคะ ทั้งวันก็ส่วนเรื่องของความรักมีเสน่ห์ในช่วงนี้รวมถึงคนโสดจะมีเพื่อนหรือว่าคนที่สนิทเลื่อนมาเป็นความรักได้นะคะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงดูแลเอาใจใส่ตนเองมากที่สุด คนเจ็บป่วยจะดีขึ้นนะคะ มีคนดูแลเอาใจใส่จึงหายไวค่ะ